มีโรงงานรองเท้าเล็กๆ โรงงานหนึ่งครับ ที่ผลิตรองเท้าให้นักเตะระดับโลกมากมาย ชื่อเขาคือ mentebelluna นี่คือ Master Craftsman ของ Nike จัดเจ้าตัวนี้ให้เลยครับ รองเท้าที่ได้ชื่อว่าเป็นงาน Premium Work of Art กับคุณภาพของ Made in Italy ต้องเจ้าคู่นี้เลยครับ กับ Nike Tiempo Legend ตัวนี้ Made in mentebelluna นะครับ ตัวนี้จะมาใน detail ของหนังแอลจีเรียนุ่มๆ สีขาวนะครับ ซึ่งก็จะไม่ขาวมากครับ ออกเทาๆหน่อย ตัดกับเส้นสายและโลโก้สีน้ำเงิน ปัก Tiempo และธงชาติอิตาลีให้ด้วย นี่ครับงาน detail ต่างๆ พื้นโปรรอนตัวนี้ก็ค่อนข้างหนาเลยครับ ชุดพื้นสีเงินนะครับ ให้ความรู้สึก luxury แบบเรียบๆ กับชุดปุ่มของเขาจะเป็นแบบใหม่นะ ก็ให้ความรู้สึกแบบย้อนยุคไปอีกแบบนะครับ เดี๋ยวเราไปลอง test กันดูครับ ไปเลย เป็น Tiempo ที่ค่อนข้างกระชับกว่าทุกรุ่นที่ผ่านมานะครับ ทั้งผ้าตาข่ายแล้วก็ด้านหลังส้นเท้านะครับทำให้คู่นี้จะแน่นกระชับเป็นพิเศษ ส่วนเรื่องหนัง Tiempo หลังๆ จะใช้หนังที่บางลงครับ และเจ้าตัวนี้ก็เป็นหนังด้านๆคล้ายๆกับหนังกลับนะครับทำความสะอาดได้ยาก